งานจัดจำหน่ายตุ๊กตารับปริญญา โดย Facebook มีขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ ดินสอ HB ยางลบดินสอ กล้องถ่ายรูป กระดาษวาดรูป ขั้นตอนที่ 2 การถ่ายรูปตุ๊กตารับปริญญา ทำการวางตุ๊กตารับปริญญาไว้บนที่ยึด ตั้งให้อยู่ในท่ายืนตรง นำตุ๊กตารับปริญญาวางบนโต๊ะ จัดแสงสว่างให้เพียงพอ ทำการถ่ายรูปตุ๊กตา หลังจากนั้นตรวจสอบรูปตุ๊กตาที่บันทึกไว้ ขั้นตอนที่ 3 เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ มีขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ กดสวิตช์สำหรับเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ปุ่ม Power ที่อยู่บนตัวเครื่อง ไฟจะติดที่ตัวเครื่องและแป้นพิมพ์ กดสวิตช์จอภาพ ขั้นตอนที่ 4 บันทึกรูปภาพ ดับเบิลคลิกที่ This PC แล้วดับเบิลคลิกที่ Picture คลิกขวา เลือก New เลือกโฟลเดอร์ จะปรากฏ Dialog Box คลิกขวา เลือก Rename เปลี่ยนชื่อเป็นรูปตุ๊กตารับปริญญา ใส่ SD card เพื่อนำรูปจากกล้องลงในคอมพิวเตอร์ จะปรากฏ Dialog Box คลิกปุ่มกากบาทปิด Dialog Box ดับเบิลคลิกที่ SD card จะปรากฏ Dialog Box เลือกรูปที่ต้องการ คลิกขวาที่รูป เลือก Copy ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์รูปตุ๊กตารับปริญญา คลิกขวา เลือก Paste เพื่อวางรูป คลิกขวาใต้รูปภาพ เลือก Rename เพื่อเปลี่ยนชื่อรูป พิมพ์ชื่อรูป จะได้ชื่อไฟล์ใหม่ คลิกเครื่องหมายกากบาท เพื่อปิดโฟลเดอร์ ขั้นตอนที่ 5 ออกแบบร่างหน้าจอจัดจำหน่ายตุ๊กตารับปริญญา โดยการวาดแบบร่างหน้าจอตามองค์ประกอบของโฆษณา ตรวจสอบแบบร่างหน้าจอจัดจำหน่าย ให้มีองค์ประกอบครบถ้วน สวยงาม น่าสนใจ ขั้นตอนที่ 6 ตรวจสอบความถูกต้องของแบบร่างหน้าจอจัดจำหน่ายตุ๊กตารับปริญญา ทำการเปรียบเทียบองค์ประกอบการโฆษณา กับแบบร่างหน้าจอจัดจำหน่ายตุ๊กตารับปริญญา ว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ ขั้นตอนที่ 7 เปิดโปรแกรม Photoscape ดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์ PhotoScape ดับเบิลคลิกที่จัดหน้า ขั้นตอนที่ 8 เปิดไฟล์รูปภาพตุ๊กตารับปริญญา คลิกที่คำว่า Photo ดับเบิลคลิกที่จัดหน้า จะปรากฏหน้าจอแบบฟิลเตอร์แบบ2รูป จากนั้นคลิกที่ Photo ทางซ้ายมือก่อน จะปรากฏ Dialog Box คลิกเลือกไฟล์รูปที่ 1 จะปรากฏรูป จากนั้นคลิกที่ Photo ทางขวามือ จะปรากฏ Dialog Box และเลือกรูปที่ 2 จะได้รูปที่ 2 ขั้นตอนที่ 9 ตกแต่งรูปภาพตุ๊กตารับปริญญา เมื่อได้รูปภาพตุ๊กตารับปริญญาตามแบบร่างแล้ว ให้กดปุ่มแก้ไข เพื่อตกแต่งรูปภาพ เมื่อกำหนดรูปแบบต่างๆเสร็จแล้ว จะได้รูปตุ๊กตารับปริญญา ที่ตกแต่งด้วยข้อความครบถ้วนตามแบบร่างที่กำหนดไว้ ขั้นตอนที่ 10 บันทึกรูปภาพตุ๊กตารับปริญญาที่ตกแต่งแล้ว มีขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ คลิกปุ่มบันทึกเพื่อบันทึกข้อมูล คลิกปุ่มบันทึกเป็น พิมพ์ชื่อไฟล์ รูปตุ๊กตารับปริญญา คลิกปุ่มเซฟเพื่อบันทึกข้อมูล ขั้นตอนที่ 11 ปิดโปรแกรม PhotoScape ขั้นตอนที่ 12 เปิดเว็บไซต์ Facebook ทำการคลิกที่เว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์ www.facebook.com ในช่อง URL จะปรากฏหน้าต่าง Facebook ขั้นตอนที่ 13 ล็อกอินเว็บไซต์ Facebook ให้พิมพ์ชื่ออีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ รหัสผ่าน และคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 14 เปิดไฟล์ที่จะอัปโหลดรูปภาพตุ๊กตารับปริญญา มีขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ คลิกปุ่มเพิ่มรูปภาพหรือวิดีโอ คลิกอัปโหลดรูปภาพหรือวิดีโอ ปรากฏ Dialog Box ของ Picture คลิกไฟล์ชื่อตุ๊กตารับปริญญา คลิกปุ่ม Open รูปจะปรากฏขึ้น ขั้นตอนที่ 15 ทำการตรวจสอบไฟล์รูปภาพตุ๊กตารับปริญญา และชื่อไฟล์ว่าถูกต้องหรือไม่ ขั้นตอนที่ 16 พิมพ์ข้อความโฆษณาในการจัดจำหน่ายตุ๊กตารับปริญญา ทำการพิมพ์ข้อความ ตุ๊กตารับปริญญา พร้อมส่งทุกมหาวิทยาลัยค่ะ ลงในช่องข้อความ ขั้นตอนที่ 17 ทำการตรวจสอบความถูกต้องของข้อความโฆษณาในการจัดจำหน่ายตุ๊กตารับปริญญา ขั้นตอนที่ 18 โพสต์ข้อมูลการจัดจำหน่ายตุ๊กตารับปริญญา โดยการคลิกปุ่มโพสต์เพื่อส่งข้อมูล ขั้นตอนที่ 19 ตรวจสอบความถูกต้องหลังกดโพสต์ ขั้นตอนที่ 20 ล็อกเอาท์เว็บไซต์ Facebook คลิกปุ่มรูปสามเหลี่ยมด้านบน จะปรากฏกรอบ Dialog Box คลิกปุ่มออกจากระบบ ปิดเว็บไซต์ Facebook